สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของโมโตห้าห้าเก้านะครับเป็นตัวนี้นะครับอ่ะเล็กกระทัดรัดพอดีมือนะครับตัวนี้อ่ะนี่ครับ ท่านใดที่ต้องการเล็กๆนะครับตัวนี้เท่าบัตร เอ ที เอ็ม นะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูก่อน เท่าบัตร เอ ที เอ็ม นะครับนี่ครับเห็นไหมครับโอ้ถ้าท่านใดต้องการเล็กๆนะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับอ่ารองรับสี่แบนด์ในตัวนะครับ ดำแดงอ่าย่านสี่ร้อยพิเศษสุดก็คือย่าน Air Band นะครับ วิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะให้ทำแบบนี้นะครับอ่ะเห็นช่องไหมครับเนี่ย ซี เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับอ่าเลื่อนขึ้นก็สองเห็นไหม สาม สี่ ห้า พวกนี้เราลบได้นะครับเราจะอ่าลบช่องไหนนะครับอ่ะผมจะสมมุติผมจะลบเอาช่องที่หนึ่งนะครับอ่ะวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับกดเมนูครับเมนู ไปเมนูที่สามสิบห้านะครับเมนูที่สามสิบห้านะครับ สามสิบห้าเลื่อนลงมาครับกดลูกศรลงมาหรือไปแบบลัดสามสิบห้าเลยครับสามสิบห้าปุ๊บอ่าเมนู delete นี่เลยเมนูนี้เลยนะครับได้เมนูสามสิบห้าแล้วนะครับให้กดเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่านะครับมันจะให้เราเลือกลบเห็นไหมครับอ่าเราก็เลือกตามต้องการเราจะลบช่องไหนนะครับเนี่ย อ่ะทีนี้ผมจะเป็นลบช่องที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นช่องที่หนึ่งนะครับได้ช่องที่ต้องการแล้วให้กดเมนูยืนยันการลบนะครับ ปึ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยครับทีนี้ อ่ะเข้ามาดูช่องอ่าบันทึกอันนี้มันช่องที่สามเห็นไหมครับสองอ่ะทีนี้เราจะมาช่องที่หนึ่งที่เราลบไปแล้วเนี่ยครับอ่ะกดลูกศรลง เห็นไหมครับมันไม่มีเห็นไหมครับอ่าโน่นมันไปโน่นเลยครับสองเลยเห็นไหมครับ อ่าวิธีลบช่องเห็นไหมครับอ่ามันก็ไม่ยากเนี่ยครับอ่าหนึ่งลบไปแล้วนะครับช่องอื่นก็ทำแบบเดียวกันนะครับทำเป็นแนวทางแบบเดียวกันนี้นะครับอ่าท่านสามารถลบได้เลยนะครับอ่าอ่าช่องไหนที่ไม่ต้องอ่าไม่ได้ใช้งานนะครับอ่าท่านก็ลบออกได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับอ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ